เมียกำลังเก็บเงาะอยู่ เราเป็นผัวที่ดี เราต้องช่วยเมีย เดี๋ยวจะช่วยให้เมียวิ่งป่าราบ <laughs> ไงเยอะไหมเจง
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ตรงนั้นมีแดงอยู่เขาไม่ได้เอากรรไกรมาเจงช่วยไปเก็บให้หน่อยสิ
ต้นนี้สวยมากเลย ต้นนี้ไม่ค่อยมี
น่าจะโอเคนะ โอ้ยเงาะเราหวานล้นกรอบอยู่แล้วเงาะปากช่อง
ว้ายว้ายงูงู
เป็นไร เป็นไร
งูนะไม่เห็นหรือไงเรา
งูอะไร
อย่าเข้าไปใกล้มัน
โอ้ <laughs> กลัวงูยางได้เหรอ
เล่นไม่รู้เรื่องอีกแล้ว
โอ้ยเพิ่งรู้นะเนี่ยเมียกลัวงูยาง <laughs> วิ่งปราราบ <laughs> สะใจเว้ย